และแล้วเราก็ได้ของกินมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ได้ยังแน่ เต็มไม้เต็มมือนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มื้อนี้จะพามาอ่าเที่ยวตลาด ถนนคนเดินนะครับแหล่งท่องเที่ยวชิคๆของคนขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงนะไปชมกันเลยครับ
กูไม่ได้ใช้สักบาทเลยวันเนี้ย
น้ำแตงไทยปั่นค่ะ แซ
แล้วกูไม่ได้ออกไปไห่นด้วย
บ
อยู่แต่บ้าน
เอาส้มโลนึงจ้ะ
จ้าแก้มเดียว
ส้มมาจากไหนคะเนี่ย
สายน้ำผึ้งมาจากฟางค่ะ
ส้มฝาง
กิโล ครับ
สีสวยเนาะครับ
ค่ะ
<laughs>
ครับก็อร่อยครับก็อร่อย
อืม
ครับทีมมาคุกก่อนค่ะหวานอร่อย
ขอบคุณค่ะ
หมึกย่างไหม
หืม
ใช่ หมึกย่างค่ะ
ใครไปซื้อ โอ้ยน่าอร่อยจัง คุณไปคุณ สีสวยจัง ข้าวจี่เงินล้านเอ้ยข้าวจี่พันล้าน
เอาไหมคะ เอาสองอันจ้ะสองอันค่ะ
ไม่รู้ไม่ถามเฉย
ไม่สวยอ่ะ มีแต่ของกินทั้งนั้น
โซนที่เราผ่านมาก็จะเป็นโซนของกิน แต่ว่าฝั่งพุ่นจะเป็นโซนขายของพวกเสื้อผ้า ของใช้ของสอยต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน
มีหนึ่งหนึ่งบ่ครับ อ๋อครับ <laughs> ของใช้ อันนี้เป็นโซนของใช้ เยอะแยะมากมายครับ ตุ๊กตาติดฟิล์ม เสื้อผ้า ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ
ตลาดถนนคนเดินขอนแก่นเนี่ยก็จะมีทุกวันเสาร์ คนขอนแก่นแล้วก็คนต่างจังหวัดก็จะมาเดินช้อปปิ้งกัน ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ มีของเยอะแยะมากมายให้เลือก เลือกซื้อเลือกหาจ้ะ อุ้ย เสื้อ
มีคนละครึ่งด้วย
ก็จะมีพวกสินค้า
มีละ
handmade ต่างๆ มาวางขาย อุ้ยการ์ตูน เทสได้ไหมคะ
ได้ค่ะ test กระดาษด้านหน้าได้ ถ้าสองสองครั้งสีจะขึ้นอีกนะคะ ถ้าสีประมาณกัน
อะไรนะคะ
เสื้อผ้าถูกมากตัวละห้าสิบบาทจริง ร้อยร้อยนี่ร้อยเก้าให้คนละครึ่งได้ด้วย
แม่แม่ท้องคอ
แม่เขาที่ขาด ได้นะครับ
ทากันต้นร้อยเลยทีนี้ ใช้ยิ่งนุ่มครับ ไม่เป็นขนด้วย
กันมาจ้า
เอออันนี้หาที่เก้าบาทครับผมนี่สองร้อย ห่างกันแค่เก้าบาท
อ่าร้านนี้เราจะใช้คนละครึ่งนะครับ
ประกาศจากกองบริการนะคะท่านใด
ขนมสิบบาท
สิบบาท
หน้าหนาวกรอบกรอบๆอ่ะ เป็นหมึกคล้ายๆหมึกอ่ะ เนี่ยเนี่ย เออ
หกสิบบาทจ้า
สาธุ
สองกล่องร้อยกล่องเดียวหกสิบนะคะถ้าเกิดพี่เอาสีดำด้วยจะเพิ่มตังค์ให้หนูแค่สิบบาทค่ะ
กระเทียมที่ห้าบาท ตาถ้าเป็นไม่ตา
อุ้ย กระต่าย อยากให้มันตัวเล็กๆเท่านี้ อุ้ย นกอหย่างนกกระดก มาดู
สามสิบห้าครับ อยู่ที่ใครจะไปช่วย
โอ้ยบอยกับเป้ก็อยู่ สารคามเป้ก็อยู่สารคามตั้ง ของนั่นแหละแต่ไม่ค่อยคนมาให้ไหมอ่ะ ต่อไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ถุงละจังหวัดจ้ะ ห้าสิบบาท เอาถุงหนึ่งจ้ะ
แต่แต่ เอาร่วมร่วมเลขอะไรครับ
อันนี้ยังไม่เย็นปะคะ มันร้อนอยู่ค่ะ
และแล้วเราก็ได้ของกินมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ได้ยังแน่ เต็มไม้เต็มมือนะครับ อ่า ตลาดคนเดินขอนแก่นนะครับ มีทุกวันเสาร์นะครับ แต่ว่าอ่าสัปดาห์หน้ามันจะมีถนนเอ่อจะมีงานไหมนะครับข้าเจ้าจะงดนะครับ ประมาณสามสัปดาห์นะครับก็จะบ่ได้มายางกันมายางงานไหมแทนนะครับ สำหรับมื้อนี้กับผ้ามาทั่วนะครับอ่าถนนคนเดินนะครับขอนแก่นไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าเกิดเป็นอ่าประโยชน์หรือจังไหนก็ฝากกดติดตามกดกดแชร์นะครับ กดไลค์ให้ให้ช่องผมนั่นนะครับเด้อวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย